สุดอาลัย เพื่อนตลกคนดังแน่นวัด ร่วมรดน้ำศพโรเบิร์ต สายควัน เมื่อวันนี้ครับที่ศาลาคงสามสี วัดสุทธิสะอาดถนนนิมิตใหม่ สถานที่ตั้งบำเพ็ญกุศลและประกอบพิธีรดน้ำศพโรเบิร์ต สายควัน หรือไพฑูรย์ พุ่มรัตน์ ศิลปินตลกชื่อดังครับได้เสียชีวิตลงอย่างสงบ เมื่อเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสิบนาทีของคืนวันที่ สิบเก้า กันยายน หกสาม ต่อมาครับเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีครอบครัวได้เคลื่อนร่างของโรเบิร์ต สายควัน จากโรงพยาบาลเสรีรักษ์มาถึงยังวัดสุทธิสะอาด โดยมีเพื่อนพ้องศิลปินตลก รวมถึงญาติรอรับอยู่ที่วัดอย่างเนืองแน่น ตลกคนดังอย่างโรเบิร์ต สายควันครับก่อนหน้านี้ป่วยเป็นมะเร็งปอด และเข้ารับการรักษาตัวอย่างต่อเนื่อง ต่อมาเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กันยายน หกสาม บอลเชิญยิ้ม นุ้ยเชิญยิ้ม ค่อมชวนชื่น แจ๊สชวนชื่น และตั๊กบริบูรณ์พร้อมภรรยาและลูกสาวของโรเบิร์ต สายควัน ได้แถลงอัปเดตอาการว่าไม่พบเชื้อมะเร็งแล้ว แต่พบเชื้อวัณโรคปอด โดยอยู่ในช่วงให้ยาไปเรื่อยๆเพื่อฆ่าเชื้อ แต่ตอนนี้ร่างกายอ่อนแอมาก และเหลือปอดเพียงข้างเดียวตามที่เสนอข่าวไปก่อนหน้านั้น ต่อมาเวลา สิบหกนาฬิกาครับ เริ่มเป็นพิธีรดน้ำศพ มีเป็ดเชิญยิ้มเป็นประธานรดน้ำ ตามด้วยญาติและเพื่อนๆตามลำดับ และจะมีพิธีสวดอภิธรรมในเวลา สิบแปดนาฬิกา โดยมีเพื่อนศิลปินและเหล่าคนดัง อาทิฝนธนสุนทร บอลเชิญยิ้ม เป็ดเชิญยิ้ม ค่อมชวนชื่น นุ้ยเชิญยิ้ม ถั่วแระเชิญยิ้มเป็นต้นครับ เดินทางมาร่วมแสดงความอาลัย เป็นอีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงครับ ที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยนะครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ